สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมบอสY19 อีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะไปดูกันว่ามีบางอะไรมาไหมครับ มีคนส่งของมาให้เปล่านะครับ แต่ส่วนใหญ่น่าจะมีแต่เพื่อนนะ แต่มันไม่ค่อยส่งเท่าไหร่ แล้วก็จะไปมีเงินอยู่ 600 ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะ ไปอันนี้เราก็จะไปนี่ก่อนนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว hyper upgrade เอาไปนะเพื่อน โอ้ เฮ้ย โอ้ย hyper hyper นี่มัน hyper ในตำนาน รีบวางซันต้า เอาซันต้าออก รีบใส่ เอาแล้วไงล่ะท่านผู้ชม hyper นี่มัน hyper นี่หว่าเฮ้ย ใครให้วะเนี่ย อย่าบอกนะว่าเพื่อนคนนั้น อาจจะไม่เข้าใจนะว่าเป็นใคร แต่ผมรู้ ช่องโมโนคุมะชาแนล ส่วนใหญ่น่าจะเป็นคนใจดีมากกว่า สั่งของมาให้ฟรีอีกด้วย นี่ฮะ นี่มัน hyper เลยนะนั่นน่ะ ให้ hyper เลยนะนั่นน่ะ hyper hyper เลยนะนั่นน่ะ hyper โคตรแพงเลยนะเพื่อนทุกคน เพื่อนมันเอามาจากไหนวะ เอามาได้ไง เรียกใครขอ trade มา เอ้า มันกำลัง trade อยู่นะ จะ trade มาเพื่ออะไร เฮ้ย hyper มัน hyper เริ่มมาจะ trade ก่อนแล้วโห hyper กับไอตัวนี้มา แต่ย่างฮอกไม่เอามันกาก เปิดมาได้ hyper ฟรีไปเลยหนึ่ง โอ้โห damage 20,000 ผมต้องมีอยู่ 82 เกมซื้ออะไรได้ แต่วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ โอ้ย ทำไมมันดวงดีจัง จังวะ จู่ๆก็ได้ hyper มาฟรีๆ ต้องขอบคุณใคร ต้องขอบคุณโนคุมะชาแนลที่พามา ขอบคุณ